I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
สวัสดีค่ะ เมนูของเราก็จัดหนักนะคะ วันนี้คนอื่นเขากินไก่ชุบแป้งทอดนะคะ แต่วันนี้นางลิจัดหนักกบชุบแป้งทอดแซ่บๆค่ะนี่ค่ะ นี่คือหน้าตาของกบเราที่กบชุบแป้งทอดแซ่บๆนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกับนางลิ กันทรลักษ์คือเก่าอีกแล้วค่ะ นางลิก็ขอขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางลิ มื้อนี้นางลิมีเมนูเด็ดสุดพิเศษ กบชุบแป้งทอดแซ่บๆค่ะ กบชุบแป้งทอดแซ่บๆค่ะ คนอื่นเขากินไก่ชุบแป้งทอดหรือปลาทูปลาหยัง แต่วันนี้นางลิจัดหนักค่ะ นี่ค่ะ มันคือเคโร ภาษาญี่ปุ่นเพิ่นเอิ้นเคโรนะคะ เคโรนี่คือกบนะคะ กบชุบแป้งทอดแซ่บๆค่ะ มากับน้ำจิ้มนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเว้าหลายยายห่างค่ะ นางลิก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์คือเก่าค่ะ มานิ่งมานอง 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 เสียงดังๆด้วยค่ะ เว้าหลายยายห่างค่ะนี่ กินเลยค่ะ นี่คือขาของกบนะคะ เดี๋ยวเราสิมาซิมกัน อื้อหือ สุดยอด อาจจะเสียงดังหน่อยเด้อค่ะ เพราะไงเป็นปากอยู่ จับจะง่าย เฮาก็กินกันค่ะ บ่ต้องไปสน น้ำจิ้มของเขาแล้วค่ะ แซ่บๆคือเก่าค่ะ กบชุบแป้งทอดนะคะ ขากบค่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม นี่ค่ะ ลุย เป็นไงคะ นี่ค่ะกบ เฮาก็มากินกันนะคะ ลุย อื้อหือ แซ่บค่ะ นี่ค่ะตัว
Oui, bonjour. Sur la
แซ่บค่ะ
Oui, ça pourrait être envisageable.
เดี๋ยวเรามาลุยกันโต๊ะที่สองนะคะ
Voilà.
แซ่บแซ่บ นี่ค่ะ ตัวที่สองของเราค่ะ ติ๊งติ๊ง เขาก็มาจัดกันเลยค่ะ ลุย ขอโทษค่ะ
Et puis, enfin bon, si j'ai un accident,
อร่อยมากค่ะ
voilà, quelque chose peut-être qui me semble ne pas familier, etc. Voilà, de pouvoir aller dans un hôpital où je sois pas, on va dire peu local. Voilà, parce que ici, on voit le
เราก็มาลองกินแล้วค่ะ
voilà, quand même des trucs plus normaux,
เป็นอาหารของเขมรนะคะกบชุบแป้งทอด
c'est très très
ในร้าน
très rare
คล้ายๆ KFC ค่ะ
santé.
แต่เพิ่นใส่กบมาชุบแป้งทอดนะคะ
Ouais, quand même,
ก็แซ่บค่ะ
de pas avoir à avancer 2, 3, 4, 5 000 euros, dollars, oui, si on est en dollars, si c'est des frais
สองตัวนี้นะลิสเก็บไปกินยำแรกนะคะ
Ah, voilà,
นางลิก็ขอบคุณพี่ๆเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางลินางลิฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe คือเก่าค่ะมานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องเสียงดังๆนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย